ถ้าหน,นี้ได้กูหนีไปนานแล้วดูสิมันเปลี่ยนแถวบ้านกูไปขนาดนี้อ่ะ

ถ้าไม่อยากอยู่กูต้องพยายาม มามาเต้นด้วยกัน ลูกมึงก็ทําอร่อยเหมือนกันดีกว่าเผอจะอร่อยกว่ามึงอีกดูถูกไม่ได้เลยเด็กสมัยเนี่ย มาอีกปะเนี่ยครูนี่เขาเต้นอาราบิกันไ้่ยิิมที่มาที่เนี่ยว่าว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะมันดีกว่าเดิม